ดวงความรักท่านที่เกิดวันเสาร์ ดวงความรักของคนเกิดวันเสาร์วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สนุกสนานร่าเริงแต่ต้องระวังความใจร้อน คนเกิดวันเสาร์มักเป็นคนที่สนุกสนานร่าเริงมีเพื่อนฝูงมากมาย และชอบทำกิจกรรมสนุกๆ เมื่อนำมาผูกโยงกับเรื่องความรักแล้ว ลักษณะนิสัยเหล่านี้ก็ส่งผลต่อความสัมพันธ์ของพวกเขาเป็นอย่างมาก ลักษณะเด่นในเรื่องความรักของคนเกิดวันเสาร์ สนุกสนานร่าเริง ชอบทำกิจกรรมสนุกๆร่วมกับคนรัก มีเพื่อนฝูงมากมาย มีคนเข้ามาสนใจอยู่เสมอ ใจร้อน บางครั้งอาจจะใจร้อนและพูดจาไม่ค่อยระวัง รักอิสระ ชอบความอิสระไม่ชอบถูกผูกมัด ดวงความรักโดยรวมในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับคนเกิดวันเสาร์ในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ดวงความรักของคุณค่อนข้างสดใส มีโอกาสได้พบเจอคนใหม่ๆ หรือความสัมพันธ์เดิมๆ จะมีความคืบหน้ามากขึ้น โอกาสพบรักใหม่ คนโสดมีโอกาสจะได้พบเจอคนที่ถูกใจ อาจจะเป็นคนที่ทำงานร่วมกันหรือคนที่รู้จักกันมาก่อน ความสัมพันธ์สนุกสนาน สำหรับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้ว วันนี้อาจจะเป็นวันที่ได้ทำกิจกรรมสนุกๆร่วมกับคนรักความสัมพันธ์ของคุณกับคนรักจะสนุกสนานและมีสีสันมากขึ้น ความขัดแย้งเล็กน้อย อาจมีเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ทำให้เกิดความขัดแย้งกับคนรักได้ง่าย เนื่องจากอารมณ์ที่ค่อนข้างร้อน คำแนะนำ ควบคุมอารมณ์ พยายามควบคุมอารมณ์ให้ดีอย่าให้ความรู้สึกโกรธหรือหงุดหงิดมาทำลายความสัมพันธ์ ให้เวลาส่วนตัวแก่กัน การให้เวลาส่วนตัวแก่กันบ้างจะช่วยให้ความสัมพันธ์ไม่น่าเบื่อ แสดงความรักให้บ่อยขึ้น การแสดงความรักให้คนรักรับรู้บ่อยๆ จะช่วยให้ความสัมพันธ์แข็งแรงขึ้น โดยสรุปแล้ววันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่ดีสำหรับความรักของคนเกิดวันเสาร์หากคุณสามารถควบคุมอารมณ์ และให้เวลาส่วนตัวแก่กันบ้างความสัมพันธ์ของคุณก็จะราบรื่น และมีความสุขมากยิ่งขึ้นครับ